สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครหารถไว้ใช้งานนะครับ เน้นว่าใช้งานนะครับ คันนี้เปิดที่ 39,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองดูนะครับ รถอยู่สมุทรสาคร สภาพนี้เลยนะครับ สีตีไม่สวย ภายในตีไม่สวยนะครับ ใครเอาไปใช้งานนะครับ ไปเจรจาต่อรองกันนะครับ รถปี 2002 เครื่อง 1.5 Vtec นะครับ ดิสเบรก 4 ล้อ สภาพพร้อมใช้ครับ แต่ว่าไม่สวย โอเคนะครับ เข้าใจตามนี้ได้เลยนะครับ เน้นว่าเอาไปใช้งานก่อนแบบนี้นะครับ ถ้าคันนี้มีคนมาซื้อไปขายทำต่อก็จะอยู่ที่สักประมาณ 60,000 เลยครับ เขาก็จะไปต่อรอง แล้วก็ซื้อไปทำเก็บสภาพนะครับ ราคาก็จะขึ้นไป 6 นั่นแหละครับ ลองชมนะครับ ดูก่อนว่าสวยถูกใจหรือเปล่า นี่แหละครับ ที่เรียกว่าหารถไว้ใช้งาน ท่านก็จะต้องเจอสภาพแบบนี้นะครับ ในราคาที่ย่อมเยา แต่ด้วยปีของรถกับ สภาพรถนะครับ มันก็จะรวมๆกัน แต่ถ้าถามว่าเครื่องยนต์กับเกียร์เป็นยังไง เขาบอกว่าแน่นสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ แค่ว่าสภาพมันไม่สวยเน้นใช้งานนะครับ ตามนี้นะครับ เขาอธิบายมาละเอียดเลย ใครรับได้สนใจเอาไปใช้งาน ไปทดลองขับดูนะครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ไปเจรจาต่อรองกันดูเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครมีงบน้อยๆแล้วหารถไว้ใช้งานก็จะประมาณนี้แหละครับ ต้องทำใจขึ้นอยู่กับว่าเรารับสภาพได้หรือเปล่า ความต้องการของเราสิ้นสุดแค่ตรงไหนนี่แหละครับ สำหรับใครที่ ตั้งใจว่าหารถไปใช้งานคันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ไปเจรจาต่อรองกันดูว่าจบราคาเท่าไหร่เท่านั้นแหละครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เอามาฝากไว้ให้เห็นเปรียบเทียบสภาพนะครับว่า รถที่เอามาลงราคาที่มันอยู่มาตรฐานเนี่ยมันเป็นแบบไหน และรถที่เอามาลงที่ราคาที่มันตกมาเนี่ยสภาพมันจะเป็นแบบไหน เราจะได้เปรียบเทียบนะครับว่า รถที่จะซื้อเนี่ยควรจะอยู่ในสภาพแบบไหนและเตรียมงบประมาณเท่าไหร่ เราถึงจะได้รถที่พอใจนะครับ อันนี้นะครับก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับสภาพรถผมก็เอามาให้พี่น้องได้เลือกได้ชมได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ข้อมูลหาได้นะครับในแฟนเพจ Facebook ของ City Club นั่นแหละครับ มีแน่นอน ก็จะมีข้อมูลจริงจากผู้ที่ใช้งานจริงนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ให้ความรู้ มีทั้งอะไรที่ไหนมีถูกช่างเก่งๆเฉพาะรุ่นเฉพาะด้านอยู่ที่ไหนก็เข้าไปศึกษาได้ครับ แต่สำหรับคันนี้ประมาณนี้นะครับ เดิมบางไม่มีชนหนักครับ แต่ว่าไม่สวยครับ บอกไปเลยครับเขาแจ้งมาแบบนี้ ฝากไว้ครับ ใครสนใจไปต่อรองดูครับ